เดินทางมาทั้งหมด เจ็ด ชั่วโมงวันนี้นะครับผม ก็ทางนะครับผมตอนนี้ ทำใหม่เกือบทั้งเส้นเลยนะครับผมเส้น เชียงใหม่เชียงรายก็คือ ผ่านตรงอำเภอดอยสะเก็ดขึ้นมานะครับผมก็ จะเป็นทางทำใหม่สลับกับ ลาดยางที่ยังทำไม่เสร็จนะครับ ก็วันนี้เราจะไปพักที่ ภูชีฟ้านะครับผมจังหวัดเชียงรายข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งเลย จากดอยอินทนนท์นะครับผม เดี๋ยวเราก็จะถ่ายระหว่างทางให้ดูชมเรื่อยๆว่าเออการเดินทางระหว่างเชียงใหม่ไปเชียงรายช่วงนี้หนทางสะดวกสบายหรือว่ามีเส้นทางที่ทำช่วงไหนบ้างนะครับผม ทางก็จะทำใหม่เกือบทั้งเส้นเลยครับ เส้นเชียงใหม่มาเชียงราย เส้นดอยสะเก็ด ขับรถขับลาด้วยความระมัดระวังนะครับ ก็จะก่อสร้างอ๋อนี่ก็คือเหมือนเขาระเบิดภูเขาเพิ่มเติมครับผม แล้วก็สร้างทางขยายทางขึ้นก็จะเห็น กำลังจะเทคอนกรีตเพื่อกันดินสไลด์หรือว่าก้อนหินลงมา เอาตะข่ายขึงนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะเขาน่าจะเทปูนฉาบๆนะครับผมเห็นไหม ตะข่าย ถ้าเสร็จแล้วก็น่าจะสะดวกสบายมากขึ้นนะเส้นนี้นะผมก็คือเชียงใหม่เชียงราย เส้นดอยสะเก็ด นี่ก็เข้าเขตเชียงรายแล้วครับ มาสามชั่วโมงกว่า นี่ก็จะเข้าอำเภอเทิงนะครับผมยี่สิบเจ็ดโลแล้วก็ ภูชีฟ้าก็เหลือประมาณเจ็ดสิบโลตอนนี้ใกล้ถึงจุดหมายแล้ว แล้วก็ตามรถหวานเย็นไปครับ เชียงรายเชียงคำ ถนนระหว่างทางเขาก็จะแจ้งว่าห้ามปล่อยน้ำยางลงพื้นถนน แสดงว่าแถวนี้ เขาน่าจะทำเป็นปลูกยางพารานะ ถนนหนทางดีแต่เงียบมากเลยครับโซนนี้ มันให้เลือกสองทางเนาะ คือทางเข้าเมืองเชียงรายแล้วก็เลยออกไปฝั่งโน้น มาทางนี้ เราก็ จับ จี พี เอส แล้วก็ดูจากข้อมูลที่ เขารีวิวมาว่าเออถ้ามาทางเทิงน่าจะขึ้นง่ายกว่าภูชีฟ้าเราก็เลยเลือกมาทางนี้ครับผม เดี๋ยวใกล้ๆขึ้นภูชีฟ้าแล้วถ่ายให้ชมอีกรอบหนึ่งครับ อีกเจ็ดกิโลครับผมใกล้ถึงแล้ว นี่ก็ซัดทางขึ้นเขาอย่างเดียวเลยตอนนี้
ขับต่อไปอีกเก้ากิโลเมตร
โอ้ดูวิวเขาครับ สวยมาก นู่นน่ะดูดิ ใช่ปะรีสอร์ท นู่นใช่ปะวะน่าจะใช่นะ
ไกลขนาดนั้นเลยเหรอ
แต่ในนี้มันขึ้นอีกหกโลเองนะ
อือหือ
แล้วอันนั้นมันคืออะไรวะเป็นผาอะไรวะ เนี่ยเราต้องขึ้นไปนั่นอยู่แล้วแหละ มา ลุยกันครับ น่าจะใช่ไหมที่เราเห็นเมื่อกี้นี้ นู่นนะครับ น่าจะใช่เลยครับ นั่นแหละครับ โอ้ ภูชีฟ้ารีสอร์ทนะครับผม เดี๋ยวพี่เขาเปิดห้องพักให้ดูว่าห้องพักเป็นยังไงบ้าง เราจะอยู่ชั้นล่าง ตอนเช้าหมอกเยอะไหมพี่
ก็ ข้างหน้านี้ได้หลายวันที่ไม่ มีนะแต่บนภูมี
<laughs> แต่บนภูมิใช่ไหม
อ่า อ่า
อ๋อผมห้องนี้
ค่ะ
โอเคได้ขอบคุณครับ
ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้า ถ้าตีห้ารอบนึงตีห้าครึ่งรอบนึง
อ๋อจะมีรถมาส่งเราผมไม่ต้องเอารถขึ้นใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะไปไปกลับหกสิบ
โอเคได้ ไปกับสิอ๋อได้ได้
อ่าอ่าเพราะว่าถ้าเราไปใช้หน่อย ไปเช้าหน่อยนึงอ่ะเราต้อง ค่อยๆเดินอ่ะอ่า
อ๋อได้ครับผม
ค่ะ
แล้วเดินไกลไหมครับพี่
ก็เกิดจากกิโลอ่ะ
เกือบกิโลเนาะแต่ว่าทางชันไหม
ชันชัน
ชันเลยใช่ไหมโอ้
ชัน ก่อนจะถือยอดภูชัน
อ๋อจะถึงยอดภูชันเลย
แต่เขาก็ ขุดเป็นบันไดเป็นขั้นๆไว้
อ๋อ แต่บอสบอสยอดภูมีหมอก
มีหมอกมี
ผมเพิ่งมาจากดอยอินทนนท์วันนี้
อ๋อ อ่า
ยิงมาหกชั่วโมงเนี่ย <laughs> จะมา
ข้างบนภูมีมีหมอกอยู่แล้วถ้าเราไปเช้าๆหน่อยเราก็ไปหาที่
อ๋อแต่ถ้าอีกอีกที่หนึ่งอีกสาขาหนึ่งขึ้นไปอีกใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ขึ้นไปในหมู่บ้านอ่า
อ๋อเห็นมันมีสองสาขาที่คุยกับพี่เขาวันนั้นอืม
อ่าอ่า ค่ะ
ได้ขอบคุณมากครับ
ค่ะค่ะ
ตอนเย็นมีหมูกระทะหมูกระทะชุดยังไงบ้างครับพี่
ชุดเล็กสามร้อยชุดใหญ่ห้าร้อย
ชุดเล็กสามร้อยชุดใหญ่ห้าร้อยแล้วก็ตามสั่งมี
ค่ะ ค่ะตามสั่ง
เครื่องดื่มมี
มีค่ะ
โอเคสั่งมากินที่ห้องได้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
เย็นเย็นหนาวไหมครับเนี่ย
ก็หนาวนะ
หนาวเลยใช่ไหม
ถ้าถ้าถ้าจะกินเบียร์ข้างนอกต้องใส่เสื้อกันหนาว
<laughs> ได้ขอบคุณมากครับตอนเช้าผมออกมารอข้างนอกเลยเหรอหรือว่า
ใช่ตอนเช้าออกมาแล้วก็มาขึ้นรถรวมกับห้องอื่นเข้าไปด้วย
เออโอเคเพราะผมไม่เอารถไปหรอกดูแล้วทางชัน
อ่า ค่ะค่ะ
คนละหกสิบบาทต้องไปกับ
ใช่ใช่ไปกลับ
อ่ะโอเคเอารถไปดีกว่า <laughs> ได้ขอบคุณมากครับ
จ้ะ
พี่เขาบอกว่าตอนเช้า ตอนเย็นน่าจะหนาวเลยแหละเขาบอก หนาวโดยที่แบบว่า นั่งดื่มข้างนอกน่าจะใส่เสื้อกันหนาว นี่นะครับผม ป้ายภูชีฟ้ารีสอร์ท ถึงแล้ว อากาศก็ตอนนี้ห้าโมงก็เย็นๆนะผมยังชอบเลยอากาศที่นี่ อากาศเยี่ยมดีเลยล่ะครับผมแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ ตื่นแต่เช้าเราไปดูกันว่า ภูชีฟ้า อีกยอดภูหนึ่งที่สวยที่สุดในประเทศไทยนะผมก็คือติดอันดับต้นๆจะสวยงามขนาดไหนเป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันที่ผมมาในครั้งนี้ครับผมแต่ว่า หกชั่วโมงเต็มๆขับรถมาจากเชียงใหม่วันนี้นะผมก็คือ มาจากดอยอินทนนท์ก็คือยิงยาว มาโดยเฉพาะแล้วก็ อยากมานานและเชียงรายไม่เคยได้มาสักทีเลยนะผมแล้วก็เดี๋ยวจะมาดูว่า ภูชีฟ้าพรุ่งนี้เช้าจะสวยขนาดไหน สมกับความตั้งใจที่เราอยากมาในครั้งนี้หรือเปล่า ตามไปชมครับผม ครับขณะนี้เวลาตีห้านะครับผมเราก็ ตื่นแต่งตัวกันเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวก็จะนั่งรถของทางรีสอร์ทขึ้นไปที่ภูชีฟ้านะครับผมนี่ก็เสร็จแล้วนะครับผม ไปไปดูว่าแสงอาทิตย์ของเช้าแรก ที่ภูชีฟ้าจะสวยสดงดงามแค่ไหนนะครับผมสำหรับ ครั้งแรกที่มาที่นี่แล้วก็วันนี้อากาศตอนเช้าก็ประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด องศาก็ถือว่าเย็นๆพอใช้ได้ครับไม่ถึงหนาวมากเนี่ยนะครับรถ เป็นรถกระบะของรีสอร์ทที่เราจะเตรียมขึ้นไปตอนเช้า นะครับผม เป็นไงบ้างเช้านี้
ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่
นะครับ
ลุ้นว่า
เดี๋ยวเราเตรียมรอขึ้นรถนะครับผม นี่เรากำลังขึ้นไปกันแล้ว ล็อกก่อน มัด
จำป้ายทะเบียนรถไว้นะคะ อะไรอ่ะหกโอ้ย หกหนึ่งศูนย์หก
พะเยาเนี่ย
<laughs>
ถ่ายรูปไว้ก่อนเดี๋ยวลืม
เอาวันถ่ายรูปไว้ หกหนึ่งศูนย์หก บวหกหนึ่งศูนย์หก
ถึงแล้วนะครับผม นี่ไงต้อง ต้องจ่ายค่าอะไรก่อนไหม
เข้าแล้วหาย
อ๋อไฟฉายเหรอครับ
เข้าแล้วหาย
โอเคขอบคุณครับ ได้เลย ถึงแล้วนะครับ นี่เราก็รอฟ้าเปิด ตอนนี้ก็ยังมืดอยู่ คนก็จะขึ้นมาเยอะมากเลยตอนนี้ เหงื่อแตก หอบครับทางชันเดินขึ้นมา ครับสวัสดีเช้านี้ที่ภูชีฟ้านะครับผม เราก็จะอยู่ที่ภูชีฟ้าอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายนะครับก็บรรยากาศเช้านี้ก็หมอกค่อนข้างบางตาแต่ว่าก็ยังมีหมอก ให้ชมเป็นบางส่วนนะครับแต่ว่าผู้ชมที่ผู้ชม ทุกท่านที่ขึ้นมาดู แสงแรกหรือว่าหมอกวันนี้ค่อนข้างเยอะดูครับ คนเยอะมากวันนี้ คนเยอะมากเช้านี้ก็ เราจะเดินลงฝั่งนี้นะครับ ไป ดูครับคนเช้านี้เยอะมาก เดี๋ยวเราจะเดินลงไปนะครับ ตอนเช้าเราขึ้นมาได้ไงเนี่ย <laughs> เล่นเหงื่อแตกเลย ใช่ครับผม <laughs> เจอกันแล้วใช่ไหม <laughs> เราจะใช่ครับ
ตอนมืดยังไม่เจอกัน
เจอ
ว่านะใช่ให้เขาบ้างดี ไม่เอาก็ได้
ไม่ได้สวยอะไรเลย
เอาไว้นะ
ก็พอแล้ว
เออ พอขึ้นมาเอาแค่นี้แหละตรงนี้แหละพอแล้ว ที่เขาเหมือนทำช่อง ยูทูบ เลยอ่ะ
ก็ยังบอกว่าเราเดินขึ้นมาได้ยังไง เราเจอชาวล็อกครับตอนนี้เราเจอชาวล็อก เดี๋ยวไปดูชาวล็อกกันครับ
โอ้โหโอบด้วยอ่ะ
มีโอป้าด้วยครับเดี๋ยวดูนะ ไปดูครับกังนำสไตล์ครับโอ้โหเจอศิลปินเกาหลี เจอศิลปินเกาหลีครับผมตอนนี้
จับจับโป เป็นเน่นน้อง เอาใจน้องมา
ตกระวังตกด้วยนะระวังตก
แล้วใจน้องมา
ระวังตกนะ
ไอโก
ไปไป ไปแล้วนะ
บายบายนะครับ
บ๊ายบาย
นะครับ
สวัสดีครับ น่าจะได้ครึ่งทางแล้ว ใช่ป่ะมัด น่าจะได้ครึ่งทางแล้ว
ใช่ ใกล้แล้ว
ใช่แล้วครับผม
ชิว
อ้าว <laughs> ไม่มีจุดไม่จุด ขึ้นรถของรีสอร์ทมานะครับเมื่อเช้านี้ นี่ครับเดี๋ยวตอนเย็นตอน <laughs> ไม่ใช่ตอนเย็นตอนลงผมจะรีวิวให้ดูว่าเออทางขึ้นมาทำไมเราถึงต้องใช้รถของรีสอร์ทมาเพราะว่าทางค่อนข้างที่จะชันขึ้นมาปะต้องใช้รถ โฟร์ wheel นะครับสำหรับขึ้นมาโดยเฉพาะแล้วก็แนะนำให้มากับทางรีสอร์ทดีกว่า นะครับผมผมมาครั้งแรกก็ ประทับใจนะครับผมแล้วก็ ที่ลานจอดก็จะมีเสื้อ มีเป็นของที่ระลึกนะผมสำหรับใครที่ต้องการที่จะซื้อไปฝากซื้ออะไรก็สามารถมา แวะ แล้วก็ดูเป็นเสื้อเป็นผ้าพันคอหรือว่าเป็นขนมเครื่องดื่มต่างๆได้ที่ลานจอดขึ้นภูชีฟ้านะครับผม
บัวตอง
นี่มันมีทางไปเราก็ต้องออกทางนี้
จิ้มแล้วครับ
อย่างนั้น
โลละหกสิบ
คนหกสิบบาทนะครับ
ใช่ค่ะ
ค่า เดินทาง ถึงที่พักโดยสวัสดิภาพครับผม เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะเก็บสัมภาระนะครับผมแล้วก็ เพื่อที่จะเดินทางเข้าไปเที่ยวต่อที่ ในตัวเมืองเชียงรายยังเหลืออีกหลายที่ที่ยังไม่เที่ยวทั้งวัดร่องขุนวัดห้วยปากกั้งนะครับผม สิงห์ปาร์ค อะไรอีกอะเยอะเลยอะ แล้วก็ที่อยากไปอีกที่หนึ่งก็คือไร่ชาฉุยฟงนะครับผมเดี๋ยวว่าดูว่าเช้านี้ไปจนถึงเย็นเราจะเที่ยวกันหมดไหมอีก สี่ห้า ที่แล้วก็ ถ้าไม่หมดพรุ่งนี้เช้าอาจจะได้เก็บตกก่อนที่จะเดินทางกลับในวันพรุ่งนี้นะครับผม ไปละครับเดี๋ยวเจอกันว่าในเมืองที่แรกเราจะไปเที่ยวที่ไหนครับผม